เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้ว อืม ບ່ອນທີ່ເຂົາເຈົ້າຫຼິ້ນຄຳ ເຂົາຂຸດຄຳ ເຂົາເອົາຄຳທຸກຄົນ ມາເຈີກັບລົດໄຖກັບບ້ານ ສຳລັບໃຜທີ່ມາເນາະ ຈາກທາງແບ່ງບ້ານຈຽງມາເມືອງແມດເນາະ ກໍແນະນຳວ່າໃຫ້ເຕີມນ້ຳມັນປ້ຳນີ້ເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ ກຳລັງເຮັດ ແລ້ວກໍຈະເປັນປະມານນີ້ແລ້ວທຸກຄົນ ຢູ່ບົນລົດກໍຍັງອັນໜຶ່ງ ຂະໜົມ ອືມ ຂະໜົມໃຫ້ນ້ອງສາວ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ວິດີໂອນີ້ PhonephetDer ຈະກັບບ້ານນະທຸກຄົນເນາະ ກັບບ້ານເກີດ ນີ້ກັບດ້ວຍລົດຈັກທຸกคน ตอนนี้เราแวะเติมน้ำมันนะทุกคน อันนี้ก็เป็นรถของเพชรเองเนาะ จะเดินทางด้วยรถจักร นี่เลย ตอนนี้เวลาก็ประมาณหกโมงครึ่ง ซึ่งอ่าเป้าหมายของเราเนาะ จุดหมายปลายทางเราก็คือเมืองแมดแขวงเวียงจันทน์เนาะทุกคน บ้านเกิดของพรเพชรเองเนาะ ทุกคนตอนนี้พรเพชรอยู่ที่โพนโฮงแล้วเนาะทุกคน รู้สึกว่าเส้นทางแต่นครหลวงเนาะ อันทางแบงหนองบึก มาหาโพนโฮงนี่เป็นทางคอนกรีตแบบนี้เบิดแล้วทุกคนเด้อ แต่ก่อนในทางกี่ไร่เนาะทุกคนเนาะแต่เดี๋ยวนี้เป็นทางถือว่าดีแล้วเนาะนี่ ตอนนี้พรเพชรก็ฮอดทางแบงโพนโฮงเนาะ หรือว่า วงเวียนโพนโฮง เดี๋ยวเราเดินทางต่อไปวังเวียงเอาวันนี้ทุกคน ฮอดวังเวียงแล้วก็จะเป็นอัน เอ่อกาสีเนาะทุกคน เราก็เราก็ไปเมืองแมดเนาะทุกคนเนาะ เป้าหมายจุดหมายปลายทางของพรเพชรก็คือเมืองแมดเนาะ ตามทางก็จะมีรถโดยสาร แล้วก็มีร้านขายข้าวจี่ตามแคมทางเนาะทุกคน ทุกคนหลังจากที่พรเพชรออกจากทางแบ่งโพนโฮงมาเนาะทุกคน ก็จะเป็นทางยางแบบนี้เนาะ ทางไปวังเวียง พรเพชรบ่ได้ไปทางด่วนเด้อ เพราะว่ารถจักรไปทางด่วนบ่ได้ มาก็จะเห็นบรรยากาศทุ่งนาแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ พรเพชรก็เลยสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนี่ เป็นทุ่งนา นี่ ทุ่งนาแบบนี้เลย ข้าวกำลังอั่นจะเป็นเกี่ยวเนาะทุกคนนี่ มีงัวมีควายแถวนี้ บรรยากาศนี่ ทุ่งนาเขียว นี่ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงปลายแล้วเนาะทุกคน พรเพชรก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันแถวโพนโฮงเนาะทุกคนเนาะ นี่กำลังสิออกเดินทางอีกต่อ บรรยากาศแวะเติมน้ำมัน แล้วก็เข้าห้องน้ำ บรรยากาศในปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันพาด นี่เป็นรถ PhonephetDer เนาะ ใช้น้ำมันอ่า ใช้เทื่อละสามสิบเป็นหกสิบพัน แต่ว่าตอนนั้นน้ำมันของ PhonephetDer มีประมาณครึ่งถังนี่แหละ อาจจะเติมประมาณแสนกีบเนาะทุกคนเนาะกลับบ้าน และทุกคนถ้ารู้นำกันว่า PhonephetDer จะเติมน้ำมันเท่าใดเนาะ ฮอดบ้าน เดี๋ยวนี้ใช้ประมาณแสนกีบนี่แหละ ก็ประมาณสองร้อยบาทแล้ว หน้าตารถก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะอาจจะบ่งามปานใด เพราะว่าเดินทางมีขี้ฝุ่นหลาย เดินทางต่อทุกคนหาก็เติมน้ำมันแล้ว เต็มถังเลย ตอนนี้พอเฮ็ดมาฮอดอันขัวหินเหิบเนาะทุกคนเนาะนี่ ขัวหินเหิบ นี่ รู้สึกว่าหมอกหลายเนาะทุกคนหมอกควันแบบ หลายอีหลี นี่ทุกคน บรรยากาศเด้อนี่ บรรยากาศในขัวหินเหือบเนาะทุกคนนี่ อันนั้นก็เป็นทางรถไฟเนาะทุกคน นี่ก็เป็นทางรถไฟ โอเคทุกคนเดินทางต่อ นี่ PhonephetDer ฮอดวงเวียงแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้เราฮอดเมืองกาสีแล้วเนาะทุกคน เราสิแวะใส่น้ำมันนี่ ทางหน้าหั้นคือ ทางแบ่งเนาะทุกคนเนาะเป็นทางแบ่งบ้านเจียง ทางแบ่งเมืองกาสีเนาะทุกคนเนาะ เลี้ยวซ้ายก็คือไปเมืองแมดเด้อเลี้ยวซ้าย ไปซื่อแม่นไปภาคเหนือของประเทศลาวเนาะก็คือไปหลวงพระบางไป ภาคเหนือพู้นแหละนี่ เลี้ยวซ้ายนี่ไปเมืองแมด เดี๋ยวไปใส่น้ำมันมีปั๊มอยู่นี่ ปั๊ม เอ็กซ์ บี พี นี่แหละเดี๋ยวใส่น้ำมันก่อน นี่เด้อทุกคนนี่คือสามแยกบ้านเจียงเนาะทุกคนเนาะนี่ อันนี้มันทางมาแต่วังเวียงนี่ทางเส้นนี้ อันนี้มันไปภาคเหนือของประเทศลาวเนาะเราจะเลี้ยวซ้ายนี่ไปเมืองแมดเนาะทุกคนเนาะนี่ ไปเมืองแมดเด้อไปเมืองแมดไปบ้านน้ำเฟือง เมืองแมดแขวงเวียงจันทน์ เดี๋ยวเราไปเส้นนี้เลยทุกคน ก็ถือว่าเป็นทางยางแล้วเนาะทุกคนเป็นทางยางแล้ว แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิไปฮอดจุดใดเนาะทางยางนี่มันอาจจะบ่ฮอดเมืองแมด เขาเจ้ากำลังเฮ็ด เขาเจ้ากำลังสร้างเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรา ขับรถไปนำกันเลยเนาะทุกคน ไป โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเฮ็ดขับรถก่อนเด้อ ขี่มาประมาณหลักหนึ่งก็จะเห็นสวนพ่อแม่ประชาชนเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดกสิกรรมอันนี้ เฮ็ดนาเฮ็ดหยังแถวนี้นะ ซึ่งแต่ละปีที่พรเพชรมา สองฟากทางนี้จะมีเป็นสวนหลายหลายเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าพรเพชรมาตอนนี้อาจเพิ่นอาจจะเก็บเกี่ยวแล้วเนาะทุกคนเนาะแต่มันเป็นแบบพวกกะหล่ำปีพวกมะแตง หมากไม้และหลายๆชนิดเนาะทุกคนเนาะอันนี้แต่ว่ามาตอนนี้ก็คือ อ่าก็มีอยู่เนาะแต่ว่าบ่หลายนี่เด็กอันนี้ก็เป็นสวนของเจ้าเนาะนี่ มีงัวมีควายมีงัวมีควายหลายเลยทุกคนเห็น เนาะมา ขี่มาประมาณสิบห้านาทีทางยางก็จะสุดวันนี้นะทุกคน แล้วต่อไปเราก็จะ <laughs> ไปเกียบพบกับทางขี้ฝุ่น <laughs> ลุยลุยลุย <laughs> ลุย ขี่มาจากน้อยมันก็จะเป็นแม่น้ำเนาะทุกคน มีแม่น้ำอยู่หั่น ชาวบ้านหาปูหาปลาอยู่หั่น เป็นขัวอยู่นี่เนาะทุกคน เอิ้นขัวหยังบุเดี๋ยวเบิ่งก่อน บริษัทนี้ อันนี้เป็นขัวเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเบิ่งชาวบ้านเพิ่นพยายาม ไปเบิ่ง ขัว มาเจอกับรถไถชาวบ้าน ก็เลี้ยวขวา มันอาจจะมีทางมานี่เลยทุกคนเนาะจะมีทางแล้วเพิ่นเฮ็ดทางซื้อมานี่เลย ถือว่าไฟแบบถือว่าจุดอันนั้นหลายเนาะทุกคนเนาะ ตัดไม้ทำลายป่าแหละเนาะ นี่ก็น่าจะเป็นบริษัทเพิ่นเฮ็ดทางนี่แหละเนาะ เส้นทางนี้ก็ถือว่าดีเนาะทุกคนเนาะช่วงนี้เนาะ ช่วงวันมื้อนี้แม่นวันที่แปดเด้อทุกคนวันที่แปดเดือนสี่สองพันยี่สิบสาม เส้นทางก็เพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะเพิ่นกำลังอันนั้นอีก สำหรับใครที่มาเนาะ จากทางแบงบ้านเจียงมาเมืองแมดเนาะ ก็แนะนำว่าให้เติมน้ำมันปั๊มนี้เด้อทุกคนเด้อ ให้เติมน้ำมันปั๊มนี้เนาะ มีน้ำมันอยู่ปั๊มนี้ จากนี้ไปจะมีอีกปั๊มหนึ่งเนาะทุกคนเนาะกับประมาณ เกือบชั่วโมงนึงพุ่นเนาะจึงจะมีปั๊มอีกเนาะ นี่ทุกคน ก็ถือว่าเพิ่นกำลังสร้างเนาะทางนี้เนาะกำลังแบบ เพิ่นอาจจะปูดยางเบิดเนาะแต่พอเพชรก็บ่แน่ใจ อาจจะปูยางเบิดเพิ่นกำลัง เฮ็ดเนาะทุกคนนี่ กำลังเฮ็ดเลยนี่ กำลังเฮ็ด เดี๋ยวเส้นทางนี่เพิ่นก็กำลังเฮ็ดเนาะทุกคน ทางเมืองแมดเด้อนี่ แต่ทางแบงบ้านเจียงไปเมืองแมดนี่ ขี่มาประมาณสามสิบนาทีเนาะนี่ แต่ฮอดจุดนี้พอเพชรก็บ่ฮู้ว่าอยู่บ้านใดเนาะอันนี้แต่ว่าเขาเจ้ากำลังเฮ็ดเนาะ เพิ่นกำลัง เอารถบรรทุกมาเฮ็ดรถจกรถหยังมาเฮ็ดทางนี่แหละ ประมาณนี้ ทางแถวนี้ก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะ นี่เด้อทุกคนขี่มาประมาณหนึ่งชั่วโมง อาจจะมีปั๊มอยู่นี่อีกเนาะ สำหรับใครที่จะใส่น้ำมันใครมาเที่ยวเนาะใส่น้ำมันก็ ใส่อยู่ปั๊มนี้เลยเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าต่อไปมันบ่มีปั๊มแล้ว นอกจากว่าจะอยู่ในตัวเมืองเมืองแมดพุ่นเนาะทุกคนเนาะอยู่เมืองแมด ใส่น้ำมันนี่ โอ้โห เอาลงแล้ว เฮ็ดแล้ว อืม แต่ว่าเลี้ยวซ้ายมานี่แม่น ไปน้ำเฟืองเนาะทุกคนเนาะหรือว่าไปปะมากไปบ้านน้ำเฟือง ไปถ้ำผาก้ามันไปทางนี้เด้อ อันนี้แม่นบ่อนที่เขาเจ้าขุดคำเด้นี่ทุกคน บ่อนที่เขาเจ้าเล่นคำ เขาขุดคำ เขาเอาคำทุกคน เขาเอาคำ เอ๊ะแท้ ชาวบ้านเอาคำเนาะทุกคน ที่นี่ นี่ก็จะขุดคำอยู่ผมผมเนี่ย คือในเมืองแม่เนาะจะมีบ่อคำเนาะทุกคนเนาะ เขาขุดเอาคำตามท้องนานี่แหละ อันที่ อันเจ้าใดมีนา นาที่ว่ามีคำก็จะได้เงินเนาะจาก จากคนที่ว่ามาซื้อเนาะซื้อ ซื้อแล้ว สัมปทานนะทุกคนสัมปทานเอาคำมานะเพราะว่า ก็จะได้เงินเนาะสามสี่ร้อยล้านก็มี พูดแล้วเป็นตื้อก็มีเนาะคันมีหลาย ขึ้นกับบอนนาที่ว่ามันมีหลายมีน้อยเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคนมาฮอดจุดนี้คันที่เข้าไปในตัวเมืองของเมืองแมดแม่นไปไปซื้อเลยเด้อทุกคนเด้อ แต่ว่าคันที่ไปบ้านน้ำเฟืองเมืองแมดแขวงเวียงจันทน์แล้วไปถ้ำผาก้ามันไปทางนี้เด้อกองพลทหารราบที่หนึ่งกองพันใหญ่หนึ่งศูนย์สองเนาะทุกคนเนาะ ขี่มาตามนี้เลยคันอยากไป อยากไปบ้านน้ำเฟืองเนาะทุกคนเนาะไปถ้ำผาก้าขี่มาตามนี้เลยเด้อ ขี่มาตามนี้เลยเนาะ ขี่ไปซื่อๆเด้อตามบางอย่างนี่เลย เขตนี่ก็จะเป็นวิวประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเสียดายคือ ทางให้เฮ็ด ทางป่าเฮ็ดให้เนาะทุกคนเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวขี่ต่อเลยเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้เนาะเป็นขัวน้ำแมดสามเนาะทุกคนเนาะนี่ขี่ไปซื้อรถนี่ ขี่ไปตามเส้นทางนี่เลย ทุกคนสำหรับใครที่อยากไปถ้ำผาก้าเนาะไป บ้านน้ำเฟืองเมืองแม่แขวงจันทน์แม่นให้มาทางนี้เด้อเพราะประเภทแนะนำเนาะเพราะว่ามันจะได้เจอกับผาหินแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ จะได้ถ่ายรูปถ่ายหอยเป็นที่ระลึกเนาะทุกคนเนาะนี่ก็จะมีผาแบบนี้ งามอยู่เนาะทุกคน แนะนำมาให้มาทางนี้เด้อนี่ ก็จะเป็นผาแบบนี้เนาะเป็นถ้ำเป็น ไม่แน่ใจว่ามีถ้ำบ่ มาฮอดนี่เนาะเขาขี่ซื่อเด้อทุกคนเด้ออันนี้มันไป เอ่อ ไปค่ายทหารเนาะนี่แต่เขาบ่ไปเขาขี่ซื่อไปเด้อทุกคนเด้อนี่ เราก็จะประมาณเจอ ผาหินผาอย่างแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ นี่ นี่ นี่นี่อันนี้ก็เจองัวเจอควายเนาะทุกคนเนาะ แคมทาง มาก็ต้องคอยขับรถเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งเบิ่งเอานี่ มันจะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะนี่จะมีผาแบบนี้ผาเลย โอ้เห็นควายนำทุกคน นี่ควายดำประเทศลาวเด้อนี่ นี่ มีงัวนำ ประมาณนี้เนาะทุกคน นี่ นี่ งามบ่ทุกคน ชาวบ้าน ขี่ไปซื้อเลยเด้อ ทางก็จะประมาณนี้เลยเนาะทุกคน ฮอด แถวนี้มันเป็นทางยางอยู่แต่ว่าจักหน่อยมัน ก็บ่เป็นทางยางละ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผาเนาะทุกคนเนาะผาหินแต่ว่าเสียดายก็คือ อันนี้เขาก็ได้ทาง ทางให้ทางอย่างเฮ็ดสวนเนาะทุกคน สวน เป็นผาเนาะทุกคนนี่ จุดนี้ก็งามเนาะทุกคนเนาะใครมาก็มาถ่ายรูปได้เนาะนี่ อ่า อันนี้ก็ทางแดงเนาะวันนี้ขี่ไปเรื่อยๆทุกคนในนี้จะเป็นภูเนาะทุกคนเนาะเฮาขี่ อันนี้มันเป็นป่าไม้สัก ขี่ไปเรื่อยๆแล้วเด้อทุกคนเด้อ ขี่ไปจนฮอดบ้านป่าหมากเนาะทุกคนเนาะ ขี่ไปเรื่อยๆประมาณสามสิบนาทีเนี่ยมันจะฮอดบ้านป่าหมากเด้อ ฮอดบ้านป่าหมากบ้านป่าหมากมันเป็นบ้าน ของ พี่น้องอันไอ้น้องอัน เอ่อกะมุเฮาเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปนี่เลย เดี๋ยวไปฮอดผมจะถ่ายเบิ่งเด้อเป็นหมู่บ้านเด้อ มาฮอดเขตนี้รู้สึกว่างามอยู่เนาะทุกคนแต่ว่า อันนี้ประชาชนเขาเจ้าเฮ็ดสวนเฮ็ดสวนมันต้นเนาะทุกคนอันนี้ มันก็จะแห้งแล้งไปตามฤดูแล้งเนาะทุกคนเนาะคันมาฤดูฝนมันจะเขียวเลยแถวนี้ โอเคเดินทางต่อทุกคนนี่เนาะทุกคน ขี่เข้ามาก็จะเป็นบ้านป่าหมากเนาะอันนี้ ไปซื้อ นี่เป็นบ้านป่าหมากเด้อ สักดำ ไปประมาณนี้เลยทุกคน สาว อันนี้เป็นบ้านปะมากเด้อ เราก็จะเป็นประมาณนี้แล้วทุกคน เราขี่ไปต่ออีกจักหน่อยเนาะทุกคนเนาะก็จะเป็นทางเข้าบ้านน้ำเฟืองเด้อ มือจนแดงเบิดทุกคน มือแดงเบิด ทางขี้ฝุ่นแล้วก็ทางอันแบบมันเป็นฝุ่นเนาะมันเต้นตึกๆอยู่ ทางก็เป็นประมาณนี้แหละทุกคน ยามแบบนี้ก็ยามแล้งก็เป็นขี้ฝุ่นเนาะทุกคนเนาะ มีขี้ฝุ่น ยามมัน ยามฝนมันก็เป็นขี้ตม นี่เลือนี่เด้อทุกคนเด้อ เวลาที่เรามาทางป่ามากเนาะทุกคนเนาะ ก็จะแม่นนี่เลยทางไปบ้านน้ำเฟืองเด้อทุกคนนี่เด้อไปทางผาก้าไปนี่เลยเด้อ เวลาเราไปฮอดหั้นนะจะมีเหือ ขี่เหือไปเนาะจึงไปฮอดทางผาก้าได้เนาะมันจะมีแม่น้ำแม่น้ำเฟืองเนาะทุกคนอยู่พุ่นแต่ว่าเส้นทางนี้มันมาทางจากตัวเมืองเมืองแมดเนาะทุกคนเนาะนี่ ตัวเมืองเมืองแมดมันมานี่เนาะทุกคนเนาะ ขี่ไปนี่ก็เป็นเมืองแมดแหละนี่เป็นบ้านน้ำฮวงเป็นบ้านหัวนาเป็นบ้านเมืองแมดอย่างพุ่น คันขี่มาทางเมืองแมดก็ เลี้ยวนี่เนาะทุกคนเนาะไปนี่ นี่ทางนี้เลย เดี๋ยวผมจะไป เข้าไปก็เลยทุกคนเด้อทางมันจะเป็นภูอยู่เด้อทุกคนเด้อเป็นขี้ฝุ่นแล้วก็เป็นภูเนาะ ภูสูงสมควรเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งสภาพรถของมันเพชรก่อนเนาะนี่ <laughs> มือก็คือแดงเบิดเลยทุกคนนี่ มือมันเพชรแดงเบิด มัน มันอันนั้นเต้นเนาะทุกคนเนาะแบบพอจับแล้วมันตึกตึกตึกสินะมันเฮ็ดให้มือเราเจ็บแบบนี้ โอ้ถือว่า บุกสมควรเนาะทุกคนนี่มือนี้ก็แดง ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเนาะทุกคนเนาะ เข้ามาแต่อันหกหกโมงครึ่ง แต่หลายชั่วโมงเติบเนาะทุกคนเนาะ แต่นี่ไปบ้านกันนะประมาณอีกสามสิบนาทีแหละทุกคนเดี๋ยวไปเดี๋ยวถ่ายทุกคนเบิ่งเด้อ นี่เนาะทุกคน ขี่มาประมาณ สามสี่ นาทีมันก็จะเป็นภูประมาณนี้เนาะทุกคนเป็นทางภูประมาณนี้เลย ทุกคนขี่ขึ้นไปนี่เลยเด้อ คันไผมาเด้อ ขี่ขึ้นไปแล้วมันประมาณสามสิบนาทีมันจะมีบ้านเนาะทุกคนเนาะขี่ไปตามทางนี่เลยมันจะบ่มีทางแยกอีกแล้วทุกคน ขี่ไปตามนี้เลยเด้อ เดี๋ยวผมเพชรขอขับรถก่อนเด้อทุกคนว่าจะถ่ายทุกคนบ่ได้เพราะว่ามันมันเป็นทางภูเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเพชรจะขอขับแล้วไปฮอดบ้านพุ่นแล้วพรเพชรจะถ่ายให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อ ฮอดแล้วเด้อทุกคนบ้านน้ำเฟืองเมืองแมดแขวงเวียงจันทน์ บ้านประชาชนมันอยู่พุ่นนะทุกคน อันนี้ก็เป็นแม่น้ำเฟืองเด้อทุกคนเป็นแม่น้ำเฟืองไหลผ่านเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นทุ่งนาของชาวบ้านเนาะ ที่ว่าเพิ่น อันนี้เพิ่นเฮ็ดนาแซงเนาะบางคนก็เฮ็ดสวนมะเขือดินเนาะ นี่ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านแล้วเนาะทุกคน คน ขี่มาฮอดจุดนี้แม่นให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายเด้อคันอยากเข้าไปในบ้าน คันไปทางขวาไปชื่อนี้แม่นนั่น ไปสุดแม่น้ำเฟืองเนาะทุกคนเนาะไปตามเอาแม่น้ำบ่มีบ้านคนอยู่พุ่นเนาะมันจะมีทุ่งนาปะชาวบ้านเนาะ อันนี้ก็คือขี่เขาขี่เข้าไปในบ้านเนาะทุกคน มาทางนี้เด้อ นี่เลยทุกคน โอเคทุกคนคลิปนี้ผมเพจก็จบไปซ้ำนี้เด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวไปขับรถเข้าไปในงานก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน เพชรสิพาไปใส่ท่าที่ต่างเบิ่งเด้ออาจจะพาไปเบิ่งถ้ำอากาศทุกคน ขี่ตามขี่เรือตามแม่น้ำไม่ขึ้นไป ทุกคนพรเพชรฮอดเฮือนละ หมากม่วงหลายเกินทุกคนหมากม่วงเฮือนพรเพชร ดูหลายเกินหมากม่วง เป็นมากเป็นพวงเลย <laughs> หลายเกิน หลายต้นเลย นี่ก็เป็น เฮือนพรเพชร มาเฮือนนะเด้อทุกคน บาย ดีเจอบ่ ดีเจอบ่ ดีเจอบ่
ดีเจ
ขอบเจอแน่
เจอ
ขอบเจอดีๆ อยู่บนรถก็ยังอันหนึ่งขนม ขนมให้น้องสาว